โอเคก็สวัสดีครับผมวันนี้ ก็มาพบกับผมนายกล่องส้มคนเดิมนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นเกม Moonlighter Part ที่สามกันต่อนะครับ วันนี้ผมก็ไปซื้อหอกมาเรียบร้อยแง่ โอเคเราจะไปกันเที่ยงกันเลยเพื่อความเสียเวลา ไปเลยไปเลย ว่าวันนี้ผมมีเป้าหมายไปถึงชั้นสามไม่รู้จะไปถึงไหม แต่เพื่อหอกของเราน่าจะไปถึงได้นะ โอ้ โหแรง บอกผมไม่แรงโอ้โห โอ้โหครั้งเดียวเท่านั้น อย่า อืม สวย โอเคของ ไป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  โอ้เนี่ยก็ยมหอกยาวแทงยาวมาก โบก ของเก็บของด้วย นี่ไง ที่จริงเราก็ยังเก็บของไม่ครบครับ เนี่ยดูนี่ครับผมยังขาดชุดเพียบเลย อันนี้ผมพยายามไม่ไม่ให้โดนโจมตีนะ เจ๊ผิดทาง ทางไหนไปก่อนได้มั่ง ต้องใส่เครื่องขึ้นข้างบนครับวิ่ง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  วิ่ง วิ่งวิ่ง โบ้งหันยิง โบ้ง โบ้ง อ๋อ เออเออเออแทงยับ อืมเอาของมา อืม อืมคิดจริง รวมแล้วของ แปลกในห้องนี้ อืม อืมเราล่วงไปนี่ โอ้ยเชี่ย เอล เป็นทางการมันทางนี้ ฮะเดี๋ยวอะไร โอเคมา โอ้โห โอ้ โอ้เรียบร้อย ของที่ของของตาสตาวักบีชิคเบียส เอล มา ตัวเด่นเด่นเจียง ไม่เคยเอามือฉันหรอกนะ เออ ชิบชิบ อืม ได้อยู่ โอเค อันนี้มันนี่ ของจะเต็มแล้ว อืม อืมอืมแทงจริง อืมแทงให้หมด ไม่ใช่อย่างนี้อยากเอา อืมอืม ไปนี่ ไปเจ้าเรากินไม้เก็บไปด้วยว่า จริงของเต็มแล้ว อ๋อตายเฉย เอ๊ะตัวหนาม เอ้าตัวรั่ว เราไปเลยกันเออ แมวเอว อืม ไป เอ้ย อืมแทง แทงใจบอกแมว อืม ขายอะไรกันบ้างนะ ดูละ แล้วก็เอานี่ ปรับโอเค เนี่ยก็จะดึงของจากตอนนี้ได้ อืมโอ้เสือ เอาตาย ผมว่าไม่ได้ยังไงเราต้องกลับไป นี่แหละโอ้ แค่ไหนดีอะ แค่นี่แล้วกันเนาะ ขายกินโอเค โอ้ยอย่างนี้ดี อันนี้นะฮะ ป้าเป็นนี้ครับส่งของกลับบ้านโคตรสวย ที่จริงโมใช้สำหรับพวกของที่แบบมันย่อยได้อย่างเงี้ย เนี่ยส่งกลับนะ ที่แบบถ้าโดน damage มากๆแล้วมันจะแบบเอ่อของมันจะพังก็ส่งกลับได้ อันนี้ก็ ส่งที่กลับ โอเค อ๋ออันนี้มันจะแปลงร่างเป็นไงนี่ แปลงร่างเหรอ ยังไม่คุ้มเท่าไหร่ ว่าอย่างนี้จะคุ้มสุด โอเค ไม่ได้แล้วก็กลับเลยดีกว่า ไปกลับเร็ว โอเค ไปที่เมือง อืม เป็นไข่ มานะได้เปิดร้านขายของกันวันนี้เราจะไม่เซลอะไรนะเพราะว่าของไม่ค่อยมีเราจะไปทำของมั่ง เอาขายครับ โอ้คนนี้เขาคิดราคาขึ้นล่ะ พันหนึ่ง โอ้พันหนึ่ง อืมเชิญครับครับ ขายครับ ขายครับโอเค ขายสามร้อยสิบได้ครับ เก็บอืม อืม ขายครับ นะ ขายครับอืม ถูกไปถูกไปนะถูก ไม่ครับเป็นสิ่งของฉัน กำไร ไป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  ของประกอบการวันนี้หกพันเจ็ดร้อยว้าว เพราะว่าเป็นสถิติที่ดี อ่ะก็มีของอย่างนี้ว่ะเดี๋ยวค่อยกัน เออยามีห้าอยู่แล้วยังไงอันนี้ไม่เป็นไร เก็บไว้เป็นยาสำรอง เพียงอย่างแรกวันนี้จะไปลุยกันต่อนะ โอเคมา แล้วก็หาของสนใจดีๆของไม่พอ ของไม่พอ ให้เยี่ยมไปเลยเออแล้วธนูได้ยัง ธนูของก็ยังไม่พอ เราจะไม่เน้นเก็บของนะเราจะเน้นวิ่งขึ้นชั้น ขึ้นไปให้ไกลที่สุดผมว่าผมน่าจะพอบวกบล็อกไหวถ้าแบบเรากิ้งตกไปเรื่อยๆ ขวากายใช้ลงไปขวา เกียร์มอน อืม เก็บของดูหน่อยมีอะไรบ้าง ไฟเบอร์เอา ดอกไปนี่ โอ้ โอเคเจอแล้ว คุณปีแล้วพี่ ไปไปไป ร้อยโอเค ผมลืมคิดอีกอย่างหนึ่ง เดินวิ่งเข้าไปแยกน้ำ ว้า เกี่ยวครับ เอ้ย ยังจี้กลืนชั้นที่สอง โอ้จะมา อืม จึกจึก อืมจึกจึกจึก อืม เตอร์พวกนี้เริ่มตีไม่ได้แล้ว ดูไว้อย่างนี้เฮ้ยส่งของกลับบ้านได้ สวย นี่ส่งกลับบ้านกัน ส่ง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 ไว้นี่กลับบ้าน ยังไม่หมด ส่งสวยกลับบ้านโอเค แล้วก็อ่าขาย เอาของราคาสูงกลับบ้านนะ เอ๊ะพอ ต่อไปดีกว่า อ่ะ แค่สีแปดกลับบ้านตรงนี้ อืม อืมอืม อืมผม อ๋อ อืม เอ๊ะเอ๊ะตาย โอ้ย หูของร่วงเลย ตายเหนียวเงิน อ่ะไม่เอา ชิบชิบวิ่งหลบวิ่งหลบ เฮ้ยไปทาง ชิบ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  เยอะเยอะเยอะเอ้ยเยอะ วิ่ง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  ไวมากครับผมไวสุดครับ โอเคตั้งเลย อืม อืม นี่ไง ตอนของที่ไหนด้วย กลางใจเชฟ เฮ้ยจะแล้ว เอาละได้เวลาสู้บอส โอ้ โอ้ยเฮ้ยวับวับ โอ้ โอ้เอาเจ็บ โอ้ ไม่เอาเรื่องครับ โอ้เอาเรื่อง ชิบ เอ้ยอ่ะ สูงไปงั้น ที่จริงกลับเลยได้ ไงก็เกียร์อ่ะเดี๋ยวขอขึ้นไปชั้นสามดูก่อน นี่คืออะไร ไอ้ของที่กดมันคือกระจก ก็คล้ายเคียงกับเอ่อไอ้ไส้ไอ้ขุมเงินอย่างนะ แต่ว่า ในนี่จะเปิดตอนแล้วทำให้คุณกลับไป ว่าสุดยอดมากเลยสะดวกสบายมากเลย ทีนี้เรียกว่าคาสการะไร ก็ใช้ง่ายๆมันก็คือมันก็ใช้เงินคล้ายๆกับไอ้ขุมเงินเพิ่มเพิ่มแหละ เนี่ยใช้เงินสองพันนะฮะ ก็คือพอได้ปุ๊บก็สามารถกลับไปร้านแล้วก็เดินกลับเข้าไปที่เมืองได้ อ่าเป็นไอเทมสำคัญนะเพราะฉะนั้นเราจะลองใช้กันดู มา งัว เอ๋ ครับเพิ่มกลุ่มความจะอยู่นี้ครับสวย นี่ก็ขายของให้ได้สองพันแล้วก็คุ้มนะครับนี่ เออไม่ใช่ อ่า โอ้ที่จริงสองพันนี่คือแป๊บเดียวก็ได้เลยเนาะ <laughs> ไม่ต้องอะไรเลย โอ้ยปลั๊กไฟยังถูกลงอีก สี่ร้อยเนี่ยมันขายได้เท่าไหร่วะเนี่ย อืม อืมอืม สี่ร้อยสี่ร้อยมา อืมอืมสี่ร้อยก็ถือว่าเป็นราคาที่โอเค อืม ขาย สี่ร้อยสิบขายได้เหรอโอเคนี่เงินได้ดีเหมือนกัน คือผมก็สงสัยอย่างหนึ่งนะคือเราวางยาขายใช่ไหมแต่จริงคือไม่มีใครมาซื้อสักคน ทั้งที่เมื่อวานเมื่อคลิปที่แล้วไม่มาเพียบเลย ไอคนซื้อยาเนี่ย วันนี้หายหัวไปไหนหมด อ่ะสี่ร้อยสามสิบโลภนิดนึงโอ้สองพันนะ ถ้าขายได้ยิ่งสบายไปชาติเลย โอ้โหรับซื้อราคาแพงโอ้ยถูกถูกไปมันคือถูกไปเหรอ โอ้ ห้าร้อย ปิดร้านครับว้าว เอ๊ะ เนี่ยประตูว้าวยังอยู่นะโอเคแต่ก่อนอื่นเราขอไป โอเคเราจะอัปเกรดกันนิดนึงเนาะ ก็มีเงินสองหมื่นเราจะ ไม่ไม่ไม่เอาเขาช็อปเองก่อนนะ แต่พันอัพได้อัพเลย แหลมแหลม อืม ว้า เออเนี่ยแหละเขาเรียกงานที่เขาเรียกว่างานดีอ่ะนะ ไม่ไม่เหมือนหรอแต่มันก็ใหญ่ขึ้นไม่ใช่หรือไงอ่ะอืม เพราะสวยงามมันอยู่ข้างในนะ ขอบคุณครับ โอ้ว้าว โอ้ ไม่กอด I can't pay and got gone to no and there is not easy. อ๋อโอเค รับใหม่เฉยเลยเดิม อืมขอสักนิดนึง อันนี้ครับโอ้โหสองหมื่น อันนี้ว่ะครับเนี่ยซื้อ อืมอันนี้หกหมื่นไง สี่พันซื้อดีไหมซื้อซื้อซื้อเอ้ยยังอยู่ว่ะ ยังไหวยังไหวของยังไหว อัปเกรดอะไรกันไหมไม่ได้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 เลย โอเคเราจะไปกระลุยชั้นสามกัน เอ๊ะ โอ้ยครับ กูว่าหายไปแล้ว โอ้ยเฮียผมตกแบบเรือ โอ้ชอบเลยแบบนี้ อืม ไปเจ็บ โอ้ทุกคนดูดิเปิดแมปหมดเลย โอ้ยระเบิด เอาของกลับไปที่บ้าน นี่ฮะ รอกลับไปเลย อืม เจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บโอเค อืมอืมตายมา โอ้โห เนี่ยคือสิ่งที่ควรเอากลับบ้านนะของแก่ๆพังๆกลับบ้านไปโง่ไม่ไม่ไม่ใจเย็น ชึบ ชึบ เอ่อวาร์ปกลับบ้านหนึ่ง อืม เก็บไว้ก่อนกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเผื่อมีของที่น่าเอากลับบ้าน โอ้ชามเก็บ ยาสี่อันโอ้ได้อยู่ อืม โอ้ยใกล้ไปไหมอ่ะ อืมนะ ขอชิงโดนครับเอ้ยไอ้ ฉันอยากเจอทางร้ายของเขามั่งอ่ะห้องนั้นไม่น่าใช่ขึ้นข้างบนดีกว่า ไม่ต้องบอกด้วยตีแรงเลยนะ โอ้ยเจ็บ ยี่สิบสาม ผมว่าไม่ว่าไหวอ่ะคืออย่างน้อยก็มีเกาะอะไรพวกนี้ก่อน ไปตุยเอาอย่างนี้นะจ๊ะ ว้า นี่ครับไนแฮก โอ่ง นี่ วักกับ นี่ครับไลแฮกขั้นที่สอง โบ๊ะก็ให้ ผมอยากฟาร์มของก่อนแล้วค่อยกลับ โอ้โห แก๊กแก๊กแก๊ก โอ้ยอันตราย โอ้ย สวยสวยสวย อืม อืม เอาไงกลับบ้านกันกลับบ้าน นี่ใส่ของได้ โอ้แห่งสี่อันคุ้ม ใช้ไฟสองอันเหรอ เฮ้ยนี่ว่าจ้า อ๋อ อืมอืม โอเคเราจะทำการวับกลับแบบใช้นี่กัน yes มา เวลสามแล้วพอไม่มีเกาะนี่คือเราโกบาเกินไปไม่สามารถกิ้งหลบได้ผมคือเก็บไม่เทพพอเว้ย โอเคครับก็ได้มางานครับก็วันนี้พอพอที่ดีกว่าครับก็ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามดูจบครับ ก็คลิปหน้าเจอกันครับสวัสดีครับ